โอเค สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย มาแบบคุลุมคุมเรือ จะสั่ง พี่น้องเฮ้ย มาค่ะทุกคน ใครเห็นภาพชัดเสียงชัดกดเลข5ลองท้องก่อนนะคะทุกคน Hello Amber ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ สั่งมาจากร้าน หิวไหมอะไรนี่แหละ ผู้จัดการเป็นคนสั่งให้ ผู้จัดการร้านสั่งให้ ก็กินไป แก้เครียดไป ทุกคน สิ่ง ทุกคน ยิ้มไม่ออกเลยค่ะทุกคน มา สวัสดีค่ะ Love your hair. Yeah. My hair. Cool. อ๋อ ไปไหนวะ โอเค ช่างเถอะ มากินกันดีกว่าค่ะทุกคน กำลังคิดถึงเลย มาค่ะ มาค่ะเร็ว ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง สั่งมาจากในแอปพลิเคชัน นะคะ อร่อยนะ ก็หิว อร่อย อร่อยพึบพับ มา ไลฟ์ไม่ได้พี่เล็ก เดี๋ยวจะย้ายเพจ ไปเพจเครื่องกิน ตอนนี้คือขอเลย เปิดค่าการมองเห็นให้หน่อยเถอะ ถ้าเกิดไปย้ายไปเพจเครื่องกินเพราะว่า ถ้าไลฟ์สดจากมือถือเราไลฟ์ได้ ถ้าไลฟ์สด จากโปรแกรม คอมพิวเตอร์ไลฟ์ไม่ได้ที่เพจพยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์ โปรแกรม ดูดไม่มีปัญหาโปรแกรมขาย เพราะฉะนั้นวันนี้ 1-2 ชั่วโมง กว่าๆที่หายไป เราย้าย เสื้อผ้า คลังไลฟ์สด ไปอยู่ที่เพจเครื่องกิน ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเค เดี๋ยวไปทำให้หลานมั่ง สั่งแบบนี้แพงไหมเหรอ น่าจะ50-60ผู้จัดการเป็นคนสั่งให้ ไม่รู้เลย แอปพลิเคชัน Delivery ในดอนเมือง ร้านเยอะ ถ้าเราหายไปจากเพจจะคิดถึงเราไหมเนี่ย รีบตาม YouTube ไว้ซะนะพูดไว้ เตือนเอาไว้ ใครติดตาม YouTube บัตรอ้วนแล้วมั่งเนี่ย Nursebigsize Channel ไม่งั้น Facebook ไม่รู้เอาไง แก้ทุกวันอะ ยังไลฟ์ไม่เต็มหน่วยทุกวันเลยเนี่ย แต่ว่างานสวยๆทั้งนั้นเลย คิดถึงนะ เคยมายะลาไหมคะ ไม่เคยจ้า คิดถึงคิดถึงคิดถึง ฝากตาม YouTube ให้ด้วยนะ ไม่งั้นน่ะ ไม่รู้ยังไง ไม่รู้ Facebook จะเอายังไง ตาม TikTok แล้ว โอเค ยายดม อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่ที่บ้านใน ได้อะไรกิน อันอะไรก็เนี่ย เก๋หลอดทรงเครื่อง ใช่ไหม เฮ้ย เราอะไลฟ์สดผ่านโปรแกรม แล้วโปรแกรมมันรวน ไลฟ์สดไม่ได้ ก็เลยย้ายเพจอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปไลฟ์สดที่เพจ เครื่องกิน เพจสำรองของเรา ก็ไม่รู้จะมีคนเข้ามาดูได้เยอะไหม จะมีคนแชร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ สลวนมาหลายวัน ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องเขามีไอเพนนี้กรอบๆโรยให้ อร่อยนะ แต่ค่อนข้างจะเลี่ยน อร่อยใช้ได้ แต่แบบชอบพี่ต่อยทำมากกว่ามันฉ่ำมันแบบ ซอสหรือน้ำราดก๋วยเตี๋ยว เขาจะเป็นแบบมีแบบคล้ายๆน้ำพะโล้ แล้วก็แบบราดลงไปแบบฉ่ำๆ เติมน้ำส้มอะไรเงี้ย จมพริก คนละอย่างกันเนาะ คล้ายๆ อันนี้จะไปทางเลี่ยนๆนิดนึง แล้วก็อร่อยใช้ได้ไม่ได้แบบแย่ ดี ใช้ได้ โบวี่ไปไหนอะเหรอ เมื่อกี้ก็อยู่เนี่ยที่เป็นสภาพนี้เนี่ยคือถอนขนจักรแล้ถอนงอกทั้งหัว นัวเนียกันอยู่กับไอโบสองคน เกือบ2 ชั่วโมง ก็เลยถอดผมเก็บผมมาเลยถอนผมออก เป็นกองเลย แล้วก็ถอนขนจักรแล้ เกยกันอยู่สองคน เซ็งเนี่ยยิ้มไม่ออกเห็นไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง ง่วงด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ คือแบบ โดนถอนผมงอก โดนถอนขนจักแร้ มันคือแบบมันคือฟิน มันคือฟิน เขี่ยไปเขี่ยมามันก็หมดนั่นแหละ กลับไปกินข้าวแม่ เดี๋ยวลองสู้ดูเพราะไม่อยากจะแบบว่าพอไลฟ์ไม่ได้ก็เลิกไลฟ์ ก็อยากจะลองทุกแง่มุม ก็อยากให้แฟนๆ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะ ไม่งั้นโหนั่นยังไงพอละเลี่ยน เซ็ง โอ้โหแต่ตรงนี้ไม่ไหวอีช่อสองช่อเนี่ย เจ็บแบบแสบหนังหัวเลยอะแบบแล้วรักแร้ไอโบมันขุดเป็นเลือดเลยอะโอ้ โคตรมันเลยค่ะ เฮ้ย เซ็ง ตกที่นั่งลำบาก คงเป็นรวนๆไปอย่างนั้นแหละ กินแต่ละอย่างแม่งไม่เลี่ยนได้ไงแต่มันก็อร่อยค่ะ แต่ถ้าแจ็คจะชอบมากนมแจ็คเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคน เดี๋ยวจะไปเต้นให้หายเลี่ยน ไม่แหวกก็ชอบแบบนี้มากกว่า บ้านอ้วนก็ ใช่เวลาใครแบบมาทำอะไรเล่นผม มันง่วงอ่ะมันสบาย แต่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหมขอกำลังใจหน่อยได้ไหม ก็อิ่มไปงั้นเนี่ยกันนะพร แล้วค่อยไปกินมื้อดึกเอาเรื่องไงไม่รู้ ไปดูก่อน ไปไลฟ์แล้ว work ไม่ work ไม่ work ก็เลิกแต่บอกไว้ก่อนบ้านอ้วนสู้ไม่ถอยละ คือเบื่อ ขอบ่นหน่อย แต่ก็ใจสู้อยู่ขอกำลังใจหน่อย พร้อมที่จะให้ รั่วหัวใจมา ไปช่วยแชร์ด้วยนะ จะไปไลฟ์ที่เครื่องกินนะเพจบ้านอ้วนไลฟ์ไม่ได้แล้วนะ อร่อยนะ ขนมแจ็คเนี่ย ขอบคุณค่ะ อยากเห็นบ้านอ้วนทำคอนเทนต์กินอะไรจ๊ะ ซอสพริกก็อร่อย อยากกินตำแตง จะกินตำแตงแบบบ้านนอก เธอก็โรยพริกป่นเอ้ยโรยปลาป่น ตำให้แซ่บปลาร้านัวนัว เผ็ดเผ็ดจักหน่อย แล้วก็เอาปลาป่นนะโรยโบ๊ะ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  หุงข้าวสวยปากหม้อโรยน้ำปลาใส่ไม่ไหว นะคะ โหบ่ได้หรอกวัฒนพรตายห่าพอดี บทนัด ไม่เราไปใช้เพจนู้น เครื่องกิน เปื้อนละหนึ่ง ไม่เป็นไรเพราะเป็นของเราแล้ว ซอยจุไม่กินเพราะว่าไม่กินเนื้อแล้วก็ คิดว่าไม่น่าจะกิน ไม่ชอบ แบบนั้น หมูกระทะได้ ไม่ทัน เนื้อเลิกกินไปโอ้โหนานละ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ เห็นเขากินซอยจุกันเนาะเคยเห็นอยู่เมี่ยง เคาะเมี่ยง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆตำถั่วใส่โบ๊ะบะโบ๊ะบะ หมูสามชั้นเอ่ย เนื้อสัตว์ประเภทต่างๆเอ่ย ซึ่งไม่ใช่วันนี้ ยิ้มไม่ออกทุกคนทำยังไง หนึ่ง ง่วง <laughs> สอง เซ็งโปรแกรม เว้ย ของก็สวยสวยช่วงเนี้ย แถมกางเกงเก็บพุงมาตั้ง 5-6 พันตัว อุ้ย excuse me โอ้ยทุกคน ไอโบแม่งมาวางยานอนหลับไง เมื่อกี้ไอโบมันมาจับเจ๊เจ๊นอนลงแล้วเจ๊เดี๋ยวนอนลงไป ไอโบก็ถอนนึบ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 อ้าว ถอนจนหมดทั้งหัวแล้ว เจ็บทั้งคันทั้งเจ็บโอ้ยมีความสุขมาโซคิส พอเสร็จแล้ว เจ๊หนูขอถอนรักแร้โอเค ข้างซ้าย ข้างซ้ายก่อนโอ้โหโอ้โหเจ๊มันมีแบบคุดด้วยนะเจ๊ผ่าไปเลย ขูดขูดขูดโอ้ยเจ๊เลือดออกโอเคเจ๊โอเค ทั้งเจ็บทั้งคันทั้งแสบทั้งโอ้ยทุกอย่างมีความสุขอะเจ๊เปลี่ยนเก้าอี้กันแล้วก็มาฟังคันนี้อ่ะแล้วก็ถอนมีความสุข เสร็จแล้วง่วงค่ะพอง่วงสักพักหนึ่ง ผู้จัดการร้านเดินมาบอกว่า เจ๊คะโปรแกรมเสร็จแล้วค่ะ เจ๊คะอาหารมาแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกง่วงค่ะแต่ก็เสียดายนะคะรายได้6 หลัก ถ้าเกิดว่าเราปล่อยผ่านไป ไม่เกี่ยวกับระบบวรรณพร ยังไม่ได้ใช้วรรณพรเลยวรรณพรว่ายังไม่ได้ใช้วรรณพรยังไม่ได้ใช้โปรแกรมเลยพวก มันก็ไลฟ์ไม่ได้แล้วนะมันเป็นที่ Facebook เวอร์ชันคอมพิวเตอร์ PC ที่มันไม่ลิงก์กันมือถือโอเค โปรแกรมดูดไม่ได้มีปัญหาอะไร VRich ไม่ได้ใช้ เราก็แบบ นี่นอนเล่าความสุขให้ฟังอยู่มันเหมือนเพิ่ง เราเหมือนไปทำสปาแล้วมันแบบมีความสุข ขี้ข้านทำงานแล้วแต่ว่าถ้าไม่ทำก็เนี่ยบัดว่าเป็นคนที่แบบว่าโอ๊ย ชอบทำงานนั่นแหละแต่ว่าไอ้โบมันมาแบบว่ามาล้มช้างไงเมื่อกี้มันสบายมากเลยทุกคน ตอนแรกก็จะเสร็จอยู่แล้วลืมไลฟ์สดคุยเล่นกันไปแต่ก็คุยเล่นกันกระหนุ่งกระหนิงถอนขนจักรแล ถอนงอกมีความสุขนะทุกคนมีความสุขนะ ดูบัตรอ้วนแล้วมีความสุขไหมโอ้ยกินเสร็จนอนสบาย แล้วก็หลับคาไลฟ์สดไปเลยได้ปะ ไปแล้วนี่ถ้าจบไลฟ์นี้ไม่ใช่ว่าอยู่เพจนี้นะนี่ต้องไปไลฟ์อีกเพจหนึ่งในย้ายเมืองแล้วเนี่ยพาย้ายเมืองแล้วเนี่ยใครจะตามให้พิมพ์ว่าตาม ใครจะตามให้พิมพ์ว่าตามนี่นอนอ้ำตามลงไปพอดีอมรคำไว้136.5 กิโลกรัม สบายตัวไม่อยากไปไลฟ์เลยอะ ไอ้บุ๋มใครรู้จักบุ๋มมั่งเครื่องประดับ big size บุ๋มมันบอกว่าเจ๊นั่งหลับนี่มันสบายจริงว่ะ บัดว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบ lie down on my back เท่าไหร่ก็จะเป็นคนที่แบบนั่งอะถ้าไม่คือแบบตี 3ตี 4ฟังพอดแคสต์เงี้ยจะไม่มีมานอนฟังนะก็จะนั่งฟังไปเรื่อยๆนั่งพิง แล้วก็ฟังพอดแคสต์ไป หรือไม่ก็แบบดู spoil หนังอะไรเงี้ยกว่าจะไปนอนจริงๆก็คือแบบ อีกไม่เกิน5 นาทีจะนอนถึงจะ lie down On my back หรือว่าแบบนอนราบไปกับพื้นโลกนะคะ มีคนมาไลฟ์สดแล้วทำท่าอย่างนี้บ้างไหม ไปตามมานะ นี่ย้ายเมืองนะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ สบายตัวจัง ทั้งกินอิ่ม <laughs> แถมสบายหัวโดนถอนงอกทั้งหัวเลย
อีโบถอนงอกไว้โอ้ยผมร่วงไว้เต็มในปันขนแมวอย่างวะ
ถ้าอยากกลับไปนอนกอดพ่อกอดแม่แล้วก็กอดสามี แต่มันก็ต้องแข่งขันกับเนี่ยแหละต้องพาลูกน้องผ่านไปให้ได้ ลำพังตัวเราคนเดียวมันก็โอเคแต่ลูกน้องล่ะพาร์ทไทม์ล่ะให้เขาทำไงเขาก็จะไม่มีงานทำถ้าเกิดว่าเราไม่ไลฟ์สด ไปกันเถอะทุกคนไปขอกำลังใจแล้วก็ตามมาด้วยนะ อยากอ้อนใครได้มั้งไหม <laughs> บานอ้วนขี้อ้อนนะถ้าเกิดง่วงอะ <laughs> ทำไงดีวะ แม่งง่วงชิบหาย <laughs> อีตุ๊กมาเอาอะไรมาให้กูกินวะเนี่ยกูง่วงเลยเนี่ย ทุกคนไปเถอะไปจริงๆนะ ง่วงว่ะ ทำไมไม่ไลฟ์เพจนี้มันไลฟ์ไม่ได้มันมีปัญหาโอ้มันงงแงอ่ะอันนี้ยิ่งพี่ปูเกมาขออ้อนแล้วหนึ่ง ไปกันเถอะจริงๆเราต้องสู้นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการไลฟ์สดในเพจใหม่ย้ายเมืองนะคะใครจะตามก็ตั้งตามนะคะชื่อเพจว่าเครื่องกิน Eating Machine นะคะโอเคต้องเติมปากไหม เติมปากหน่อยๆผมนะ ลูกน้องบอกกูรอหน้าเซ็ตนานแล้วมึงยังไม่ออกไปสักทีอีเจ๊ ได้ค่ะ ใครรักบานอ้วนก็ต้องสนับสนุนนะอย่าทิ้งเขานะ เขาแก่แล้วแถมเขาอ้วนด้วย
ไอ้โบมันมาเล่นซะโอ้โหดูนี่ เลือดให้สะจักรแล้หมดเลยนี่
ไปแล้วเด้อ มาแล้วลูกจ้าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่สุดโกโกวาที่ซื้อนี่ดา มาแล้วลูกจ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวา นี่ดา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้อง active เอาแล้วหนึ่งมันนุ่มมาก ตามมานะเพจเครื่องกินนะง่วงมากเลยอยากพัก แต่สงสารลูกน้องลูกน้องเขียนโอทีหมดแล้วไปก่อนนะ